ภาพล่าสุด อ๋อย สินาภรณ์ หนึ่งในอดีตสมาชิกสามบอม หาย สิบ ปีอยู่กับต๋อย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องและนักแสดงที่ใครหลายคนพอจะรู้จักและคุ้นชื่ออย่างดี สำหรับอ๋อย สินาภรณ์ พิไลลักษณ์ คนรุ่นหลังอาจจะไม่คุ้นหูแต่หากเป็นคนรุ่นเก่า รุ่นกลาง หลายคนเป็นต้องร้องอ๋อ ถ้าบอกว่าเธอคือหนึ่งในสามบอมที่มีน้อยฉวีวรรณบุญปก และต้อยพิมพิไลชัยโยนั่นเอง จากนั้นมาช่วงหนึ่งที่ทำให้คนพูดถึงอ๋อยอีกครั้ง เมื่อเธอปั้นนักแสดงนางแบบสุดแซ่บ ตอกแตก ทัศวงมณีจันทร์ จนโด่งดังในตอนนั้น โดยหลังจากที่เธอหายหน้าไปนาน เธอได้มีโอกาสออกมาเปิดใจว่า ปัจจุบันเป็นลูกน้องพี่ต่อยไตรภพลิมปพัทธ์ เป็น พี อาร์ ค่ะ ทำมาสิบกว่าปีแล้วที่บริษัท บอนแอนด์แอสโซซิเอท จำกัด มีรายการ Today Show และครัวคุณต๋อย ที่ได้มาทำงานกับพี่ต่อยก็ด้วยความที่เราสนิทกับพี่แหม่มเทพยุดาศรียาภัย พี่ต่อยอยากจะได้ พี อาร์ ซึ่งตรงนี้มันเกี่ยวกับสายสัมพันธ์มากกว่า โชคดีที่เราสนิทกับพี่แหม่ม เขาไว้ใจเราก็เลยดึงมา ตอนนั้นอ๋อยก็ผันตัวเองมาทำงานเบื้องหลัง ไม่ค่อยออกตัว มาอยู่กับพี่ต่อยก็ไม่ค่อยออกสื่อ คนก็ไม่ค่อยรู้ จะรู้แค่ว่าอ๋อยยังอยู่นะ แต่เขาก็จะไม่ตามไม่อะไร เพราะเราบอกสต็อป ห้ามบอกเลยนะว่าเราอยู่ไหน เพื่อนฝูงชวนให้ไปเล่นละครเราก็ไม่เอาแก่แล้ว ไม่อยากจะท่องบท เบื่อที่จะมาแสดง อาจจะด้วยอายุ คนอื่นเขาแฮปปี้กันเพราะว่าเป็นงานที่เขารัก เราก็รักนะ แต่ว่าให้เล่นเราไม่เล่นแล้ว เพราะเราเป็นคนที่ไม่ค่อยรักสวยรักงาม ชอบแต่งตัวบ้าๆบอๆ สมัยเป็นสาวเราอาจจะผ่านอะไรมาเยอะ แต่งแซบ แต่ว่าทุกวันนี้เหรอ ใส่แบบแทบจะปิดคอหอย ตัวจริงไม่ได้แซบเลย เรียกว่าซกมกก็ได้ก็เลยแอนตี้ แล้วเราก็ไม่อยากให้เขามารอเรา ปิดตายตัวเองในเรื่องการแสดงไปเลย เวลาที่เรารวมกลุ่มถ่ายรูปกันกับเพื่อนๆ แล้วมีคนจำได้ เราก็จะไปแอบข้างหลัง อารมณ์เหมือนหลบเจ้าหนี้เลยค่ะ ด้วยความที่เป็นคนสู้งาน ไม่ว่าจะเป็นงานเบื้องหน้าเบื้องหลังเธอลุยทุกรูปแบบ ซึ่งในขณะเดียวกัน อ๋อย สินาภรณ์ ก็พยายามปลีกเวลาไปเรียนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะนิติศาสตร์ หวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะต้องมีปริญญากับเขาบ้าง ในที่สุดวันแห่งความสำเร็จก็มาถึง แม้จะใช้เวลาในการศึกษาอยู่หลายปี แต่นี่คือความภูมิใจที่สุดในชีวิตของผู้หญิงแกร่งคนนี้ โดยเมื่อเร็วๆนี้อ๋อย สินาภรณ์พร้อมหลานสาวแท้ๆ น้องพลอยพิมพันธ์สิทธิชัย ได้รับพระราชทานปริญญานิติศาสตร์บัณฑิต จากม.ราม ท่ามกลางญาติพี่น้องและเพื่อนสนิทในวงการบันเทิง ที่ไปร่วมแสดงความยินดีมากมาย ทั้งนี้อ๋อย สินาภรณ์เผยด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสว่า ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ เพราะไม่ค่อยมีโอกาสไปเรียน เราต้องทำงานหาตังค์ เพราะอ๋อยมีภาระเยอะ บอกตรงๆว่ามีท้อหลายครั้ง แต่สุดท้ายก็ให้กำลังใจตัวเองว่า ถ้าเราสู้มันต้องได้สิ มันต้องสำเร็จ คงไม่มีอะไรยากเกินความสามารถ คือถ้าเราหยุดเรียน คิดว่าไม่ไหว มันไม่จบแน่นอน แต่ถ้าเราฮึดสู้ ยังไงก็ต้องสำเร็จ ช้าหน่อยไม่เป็นไร เพราะไม่มีใครแก่เกินเรียน ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจมากกว่า ถามว่าจะเรียนต่อโทไหม เธอพูดไม่เต็มเสียงว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะเรียนต่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง งานนี้เสี่ยต่อยไตรภพ บอสใหญ่เจ้าของรายการ Tonight Show จะว่ายังไงเนี่ย